พบกับกำนันสไตล์ ได้ไหมได้ไหมเพลงนี้กำนันสไตล์ อ้าว พี่เพิ่งเคยมาหนีจากบ้านนามาหาน้องๆจ้ะแต่น้องงองแงหลบอยู่ห้องแอร์อย่างนี้ก็แย่สิน้องจ้ะร้อนอย่างนี้น้ำท่าก็มีพี่มีวิธีนั้นน้องจะลองแบบบ้านพี่ดีไหมน้องจ้ะ คือลงสาน้ำเอร้อนร้อนอย่างนี้ถ้าเป็นบ้านพี่ก็คงต้องสาน้ำเอปาแป้งสักทีก่อนที่น้องๆจะต้องสาน้ำเอสวยๆอย่างนี้ถ้าเป็นบ้านพี่ก็คงสาน้ำเอคงก็สาน้ำเอ อยากจะขอโหวตเธอก็ขอโตทองเป็นโล จริงๆเกินโลนะ กำเนิดขอโหวตตามปากน้ำโพ งานใหญ่โต ปักปาเทโว น้องสุพรรณไม่ใช่งานฉันฉันก็ไม่เฮ เอาไหมครับ พบกับกำนันสไตล์ พบกับกำนันสไตล์ Sexy lady พบกับกำนันสไตล์ Sexy lady วันศุกร์เราขึ้นแท็กซี่พี่ท่าไม่ดีเลยน้องจ้ะอย่าหวังเรื่องสิ่งเธอสุด อะไรวะสไตล์อย่างพี่แอร์เออไม่มีตุ๊กตุ๊กและดีลองใหม่เจอลงโกกนะจัดเลยนะน้องจ้ะ ขึ้นรถสามล้อเด้ มากรุงทั้งทีสไตล์อย่างพี่มันต้องรถสามล้อเด้ รถนี้ทุกคนว่าเท่ สามล้อเด้ เครื่องยนต์สุดแรงอีกทีตะแคง สามล้อเด้ขึ้นรถสามล้อเด้ อยากจะขอโหวตเมื่อคุณแค่ร้องเพลงได้เบอร์โทร พี่ได้เบอร์โทร กำนันขอโหวตสาบานได้ต้นโทรไม่ได้โง่ ของเขาชื่อโจ เธอบอกฉันคืนนี้เจอกันรับรองเย้ พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ Sexy lady ผมผมผม กำนันสไตล์ Sexy lady พบกับกำนันสไตล์ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณเจ้าภาพครับ ลอยฟ้าด้วยรอยยิ้ม สุขเต็มอิ่มกับนกแอร์นะครับขอบคุณนกแอร์ครับทุกคนขอเสียงให้นกแอร์หน่อยครับ โอ้ น่ารักมากเลยครับซึ่ง รายได้ของเที่ยวบินนี้ทั้งหมดนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายมอบให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนครับผม cutto วง lipta นะครับไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนครับ